บ้าโดนแทงเดี๋ยวอะ
อุ้ยอุ้ย
วางม้าก่อน วางม้าก่อน คุณควักมีดทำไม
ใครแทง
อะไร แล้วมาทำไมเนี่ยมาจากไหนก่อนพุ่งมาจากไหนก่อน
เอากด ผม ผมกดผิด
คุณคุณควักมีดทำไม
ผมล้วงผิด
พุ่งมาจากไหนก่อน
พุ่งมาจากไหนก็ตรงนู้นไงไม่มีตาหรอ
นี่นี่คุณมาดูคุณมาดู
คุยธุระกันอะไรเนี่ย
ถ้าถ้าคุณซนนะถ้าคุณซนคุณจะเป็นอย่างนี้
ดูอะไรครับ เอาเอาอย่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปไหน ฮัลโหลรัฐบาลโลกทำอะไรเนี่ยโอ้ห้องอะไรวะเนี่ย เอาเอา
เว้ย
อะไรอะ อะไรอะ ผิวผิวออกแบบผิวผิวคิ้วคิ้ว ชิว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 ไม่คิดอะไร อ่า เฮ้ย เฮ้ย
แอกเพื่อ
จะขังอะไรอ่ะ <laughs> ห้องขังมาทำให้มันดีๆก่อนนะก่อนจะขังใครอ่ะ ไม่ได้ความอะไรวะ ออกชิว
มานี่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 
ๆไม่มาเว้ย
มานี่ นี่
เฮ้ย
นี่เหรอ ต้องโดน
ใช้อำนาจในทางที่ผิดว่ะจริงว่ะ
คน คนนิสัยไม่ดีมันต้องโดน
ดูนะครับทุกคนดูดิใช้อำนาจทางที่ผิดพวกรัฐบาลโลกเนี่ย
ดู นี่มาคนนิสัยไม่ดีมันต้องโดนตั้งแต่เมื่อวานและที่แบบ
ยังไม่ได้ ผมยังไม่ได้ทำอะไรให้เลยคุณอะไรเนี่ย
ขโมย ฮอไปขับ
ขโมยอะไร
เออจัดการเลยจัดการเลย
ม้า
ขโมยอะไร
นะขังตั้งห้านาที
ใช่
อะไรครับเนี่ยผมงงไปหมดแล้ว
ไม่ต้องงงครับ
เออคนเพิ่งตื่นขึ้นมาเนี่ยงงหมดแล้วมีเรื่องอะไรเยอะแยะเนี่ย
ไม่ไม่ต้องงงครับไม่ไม่ต้องงงครับ
แป๊บหนึ่งนะมามาธุระข้างนอกแป๊บหนึ่ง
โอ้โหขนาดแม่ไม่เอาอ่ะไม่เอาจักบาทเอ้ยลูกไม่รักดี <laughs>
อะไร
อะไรไปไหนครับเนี่ย อะไร
ไม่ต้องออกมาเลย
อะไรอะไรเอาดิเอาดิขังขังดิอะขังดิอะ
อะไร
เอาดิ
เดี๋ยวก็วิ่งตามออกมา
มีปัญญาหรือเปล่า มีปัญญาหรือเปล่าขังคนน่ะถามแค่นี้ เออมีปัญญาหรือเปล่า แล้วผมผิดอะไรนี่ผมงงว่ะ ผมผิดอะไรจะมาขังผมเนี่ยอยู่ก็มาอุ้มมาเลยนะ
คนล้อหลอกอ่ะ
ล้อหลอกอะไรครับฮัลโหลเยียนยาอ่อน
น่ะ อย่าอ่อนอะไรล่ะ ด่าเหรอ
โอ้ผมไม่ได้ทำอะไรผิดเลยเนี่ยแล้วมาจับผมทำไมเนี่ยผมงงไปหมดแล้ว
ฮะ แล้วมันด่าบดาบดาอ่อนอะไร
ประดาประดาอะไร
โอ้ยเบลเขาด่าพี่
ไม่ได้
ม้า
ด่า
ด่า
เขาด่าชาบา
ก็ขังเลย
ว่า
ขังลืม
ไม่ได้ด่าครับ
ปัญญาอ่อน
เลย
ขังเอาไปขังดิ
เขาบอกว่าเขาบอกว่าแน่จริงก็เอาไปขังให้ได้ดิเขาพูดงี้
พูดไปพูดไป พูดไปพูดไปพูดไปเยอะ
อืม
เออก็เอาไปขังเลย
ไปขังอะต้องโดนสักทีได้รู้ตัว
ไม่เมื่อกี้พี่ขังแล้วพี่ปิดไม่ได้ปิดประตู
เออไม่โดนสักทีไม่ดีขึ้นเลย
ขอสองทีได้ปะล่ะขอสองทีได้ปะ
ไง
บาไม่ทันไงไม่
ล่ะ
ก็ใช่ไง
ล็อกมือไว้ก่อน
เบลเบลทันปะเบลเอาไปขังดิ
จะขังจะขังแต่ยังไม่มีประสบการณ์ก็อย่างเงี้ยแหละพวกกระจอก
อ่ะ พี่ไปขังอะเดี๋ยวหนูล็อกประตูให้เอาไปแล้ว
เอาไป
ไอ้เหี้ย ไอ้พวกรัฐบาลเอ้ย โอ้ย
เบลเบลได้แล้วได้แล้ว
โอ้โหทำร้าย ทำร้ายประชาชนเกินไอ้พวกรัฐบาลโลก
จัดมาตอนไหนบอกด้วย
เฮ้ยเฮ้ย
นี่นะ
โอ้ย
เลยล็อกมือเลย
โอ้ยมา
เออดูดิเฮ้ยเฮ้ยนายเราไม่ได้ทำอะไรผิดเลยอ่ะดูดิโอ้รัฐบาล
นายอย่ามาก่อกวนอย่ามานี่
ใช้อำนาจในทางที่ผิดอ่ะผมไม่ได้ทำอะไรผิดเลยดูดิโดนลุมซ้อมเนี่ย
เอ้คุณท้าทายรัฐบาลอะเมื่อกี้
ใช่ท้าทายมาก
ผมไม่ได้ท้าทายผมไม่ได้ผิดอะไรเลยเนี่ย
ท้าทายบอกว่าแน่จริงก็เอาไปขังดิ
ใช่
คือผมไม่ได้ทำอะไรผิดเลยผมก็ต้องมาโดนอย่างเงี้ยดูดิ
ทุกคนได้ยินหมด ใช่ต้องโดนแบบนี้แหละ คนนิสัยไม่ดี
ฮัลโหลคุณเอ็มจีคุณเอ็มจี คุณเอ็มจีช่วยด้วย โอ้โหเอ้ยฮัลโหลจะขังกันได้ไหม
ไม่ได้
ขอร้อง ขอร้อง
ไม่ต้องมาขอร้องไอ้เบล ไอ้เบล เบล
<laughs>
เกี่ยวอะไรอ่ะ
กระจอกกระจอกกระจอก
เห็นไหม
ไอ้พวกกระจอกรัฐบาลโลกกระจอก
วิโรจน์ทำอะไรเนี่ย
ผมไม่ได้ทำอะไรเลยอยู่เขามาจับผมเนี่ย เออตีกันเองดิโอ้ โอ้ย อย่า โอ้ยจะไม่ทำอะไรผิดเลยเนี่ยแล้ว ไม่ทำอะไรโอ้มาทำร้ายกันทำไมเนี่ยงงว่ะ
หาไกลๆ โอ้ คุณท้าทายรัฐบาลคาคาหูเมื่อกี้ได้ยินนะ
คุณ คุณทำผมก่อนอ่ะผมก็ตอบโต้นิดเดียวเองอะไรทำอะไร
แค่ข้ามไม่ได้
ต้องวางก่อนครับมันต้องวางก่อนนะเนี่ยต้องให้สอนไว้เนี่ย
no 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 no
วางก่อนก็ได้นะเอาจริง
เบลเบลเบลมารับซิมารับต่อมารับต่อ
เบลเบลเบลมารับหน่อยซีมารับต่อมารับต่อเร็วเบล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 
มา
ไปเว้ยเบล ไปด้วยเบล เฮ้ย
วิ่งรอดแล้วอะ นี่มัน
อะไรอะไร คุณเอ็มจี ลูกเมียคุณเอ็มจีทำร้ายผมเนี่ย โดนกูน้อยเฮีย
วิ่งโคตรไวอ่ะ
โดนกูสเต็ปพิ้วพิ้วสเต็ปพิ้วสเต็ปพิ้ว ไปไหนไปไหน อันหัดอันหัด มาดิเดินสเต็ปเดินสเต็ป เฮ้ยอย่าอย่า เอาปืนยิงกันเลยวะ เกินไปเปล่าวะไอ้เหี้ย แอบในพุ่มแล้วมาดิ หาก็ไม่เจอหรอก <laughs> เอ้ยหาก็ไม่เจอหรอกเว้ย อยู่ในพุ่มกินคนว่ะ โทษที
หายไปแล้วเนี่ย
<laughs>
พุ่มนี่แหละ
พุ่มไหน เย้ย ไปเว้ย อู้ ไปแล้วเว้ย เอารถกำบังเอารถกำบัง เฮ้ยเข้ากีบเมฆก่อน เอาพุ่มบังเอาพุ่มบัง ไปแล้วเว้ย โดดตรงนี้ข้ามไปสวย ฉีกขวา ออกไปตรงนู้นให้ได้คือรอดเลย สวยไอ้นี่รอดแล้วเนี่ยรอดร้อยรอดร้อย โอ้โหรัฐบาลโลกมันโง่จริงๆเลย ให้กูเป็นเพื่อรัฐบาลโลกอ่ะถ้าจับแค่คนคนเดียวไม่ได้ขนาดเนี้ย <laughs> กระจอกสิ้นดี ขอยัดแอคแป๊บนึงได้ไหมเนี่ยขอใส่หมวกแป๊บนึง แน่ ถ่ายรูปลงทวิตสักหน่อย เอาไปหนึ่งแชะ นี่ดูหน้าอันหล่อๆอันคมๆนิดนึงนะ <laughs> นี่ผมอุตส่าห์ไม่ควักอาวุธมาสู้นะผมบอกเลยถ้าผมควักมาสู้นี่คือแบบ รู้เรื่อง ตอนนี้ตายห่าหมดแล้วเนี่ย ไม่ไหววะรัฐบาลโลกไม่ไหวกับฮีโร่ว่ะ เดี๋ยวเราไปเบิกรถดีกว่าทุกคน เราไปเบิกรถ แม่งเอ้ย ใช้แต่กำลังไอ้พวกรัฐบาลโลกอ่ะไอ้พวกเปรตไม่มีปัญญาจับผมเข้าเข้าคุกอ่ะคิดดูดิ โอ้โหต้องแก้นะไอ้ระบบเนี่ยเจอคนที่พิวให้ผมนี่ไม่ไหวอ่ะเนี่ย ดูดิ <laughs> อย่างชอบเลย มาแล้วเว้ย
ไม่รู้
ครับคุณเอ็มจี
อยู่ไหนอะอยู่ไหนอะอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ผมหนีผมหนีตายอยู่เนี่ยผมไม่รู้ไม่รู้ทำผมทำอะไรผิดเนี่ย
ไม่มีมีมีรถสองไหมเนี่ยผมผมมีข่าวมา
ข่าวอะไรอ่ะ
ไอเรื่องไอกองโจรอะผมรู้แล้วว่ามันอยู่ตรงไหน
เอาใช่เหรอ
เออลองไปดูไหม ผมไปคนเดียวผมกลัวผมมานี่ดิ
ไปเดี๋ยวไปดิ ได้
ได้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 
มีมีผมมีรถสองผมมีอยู่
โอเคขึ้นไปก่อนผมกำลังเจรจาให้อยู่
คุณเอ็มจี เจรจารัฐบาลโลกขึ้นหน่อยดิผมไม่ทำอะไรผิดเลยเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเจรจาอยู่
ผมเพิ่งลืมตาขึ้นผมเพิ่งเพิ่งลืมตาขึ้นมาเนี่ยผมอยู่ผมก็โดนจับเลยเนี่ยงงที่เป่งเลย เขาจะเอาผมเข้าขังคุกอ่ะ แต่เขาขังผมไม่ลงไงแค่นั้นเองผมพิวจัด วิ่งหนีตายอ่ะ
โอเคเดี๋ยว
โอ้โหเช็ค
อันนี้ให้อยู่โอ
โอเคเนี่ยผมรออยู่ตรงที่เบิกรถเนี่ย
เค โอเค
กูโดนอีกเนี่ยถ้ากูเข้าไปเนี่ย นายนายขอเบอร์ก่อนได้ไหม
ได้ครับได้ได้
โอเคขอบใจ เย้ตึงตึงมึงตึงดูดิ นี่ผมเรา ล้อหลอกกันปิดไฟกัน
เนี่ย
ประกาศ
ลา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  โอ้ย ไอ้เหี้ย
คุณฮีโร่มีลูกกระสุนปืนปะ
มี
เหลือยี่สิบห้านัดอ่ะเดี๋ยวต้องต้องเผาถ่านก่อนปะวะ
มีฐานอยู่เอาไหมเดี๋ยวเอาให้
เออได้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 
เจียร์ใจให้ผมยังเนี่ย นี่ผมโดนเรื่อยๆเนี่ย
จะละ
โอเคโอเค
ฮีโร่ไปไปตีเลยตีกระสุนให้ผมหน่อยผมมาขอคืน
นึกว่าไปตีรัฐบาลโลกงั้นผมจะจัดให้เลยอ่ะงามๆเลย กำลังมันเลย
ฮีโร่ตีตีกระสุนให้ผมก่อนดิ
ได้ได้ได้
มีเท่าไหร่อ่ะของฮีโร่
โอ้ ยคุณเอ็มจีไม่ฟาร์มเลยเนี่ยไม่ฟาร์มเลยเลขอะไรเลขอะไรคุณเอ็มจี
เอามาเอามาสักสิบก็ได้ ผมเลขสิบสี่
อ่ะร้อยนัดใส่ไปเลย
เอาละ
พอแล้วมั้ง ไปเลยไหมคุณเอ็มจีพร้อมยัง
ไปเลยไป
ไปคุณเอ็มจีขับเลย
เอาไปสองคนจริงเหรอเนี่ย
กองโจรมันอยู่ไหนอะเอาแค่ไปสังเกตการณ์ก่อนไหมอะ
A few moments later.
รู้เลยว่าพวกโจรนั่นอยู่ไหนอะ
รู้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 ก็มีคนบอกผมมา
โอเค
ไม่รู้ว่ามันเยอะแค่ไหนนะ
เอาเราแบบ เดี๋ยวเพิ่งเข้าใกล้นะเราขอดูห่างๆก่อนได้ไหมดูก่อนว่าเขาแบบมีกี่คน เดี๋ยวเข้าไป
ได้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 
ดุ่มๆเข้าไปนี่โดนเลยนะเนี่ย
ลองดู
ไม่ไหวนะ
เยี่ยมไปชวนพวกนี้ไปแล้วพวกนี้มันฟาร์มไหม เย็นเลยมันหมดหมดเลย
โอ้โหแล้ว ภารกิจนี้เราทำกันสองคนเหรอเนี่ยถามจริง ล้วงลังโจรอ่ะ
เอ่อไงดีวะ ไปดูกันดีกว่าไปดูกันดีกว่า
ก็ได้ได้
ที่มันจับไปรถในซ่าไปก็ไอ้พวกนี้แหละ เดี๋ยวผมบอก
เอาชิบหายแล้ว
แถวท่าเรือมั่งเห็นคนบอกมานะแถวท่าเรือ
ท่าเรือ
ใช่
ล่างสุดเลย หวั่นหวั่นไหมเนี่ยหวั่นหวั่นอยู่นะเพราะเราไม่รู้อ่ะ
แต่ไม่รู้มันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ แค่รู้จุดใช่ไหม ว่าน่าจะอยู่ประมาณนี้
ใช่แค่รู้จุด
คิดถึงโลนซ่าว่ะ
เออแล้วมันจับน้องเราไปด้วยดิ
อืม จับน้องเราไปอ่ะ
โอ้อยู่แถวแถวท่าเรือไอ้เหี้ยเราซอมบี้เยอะจัดเลยนะแถวเนี้ย
เออให้มันมีซอมบี้หน่อย ซอมบี้ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าเท่าคนแล้วตอนน่ะ บอกเลย
บอกน้องไว้ไหมฮีโร่ เฮ้ยสามมันอยู่ตรงไหนมีเดียฟาร์มอยู่ตรงไหนอะ
บอกทิ้งไว้ก็ดีนะว่าเราอยู่ประมาณไหนอ่ะถ้าเราหลุดวอลไปก็บอกให้น้องรู้ว่าเออเรา
ถ้าเกิดพี่หลุดวอลไปพี่อยู่ตรงนี้นะไอ้เรเบลลัส
ท่าเรือปะเรือเบลเมืองลาซิตี้
เรเบลลัสเลยเรเบลเขียว เออ พี่ฝากเลยนะน้อง พี่ฝากลูกเมียพี่ด้วยใช่ไหม
เยอะ ถ้าเขาอยู่แถวนี้ก็เหมาะอยู่นะโกดังส่งสินค้าเนี่ย
ไหนวะ ผมว่าแถวนี้เหรอวะ โอ้โหแล้วผีเยอะจัดเลย
โอ้ย ซอมบี้โคตรเยอะ แจ่มเลย
ไหนอะบนเรือนี่เหรอวะ
นี่แหละ ลำนี้หรือเปล่า เฮ้ยปืน
ไม่เห็นมีพิษมีภัยเลย
ได้ยินเสียงปืนฮัลโหลคุณจีมีมีคนอยู่ข้างบนข้างบนเห็นไหมนั่นน่ะเล็งปืนหาเราแล้วน่ะขวาบนขวาบน
อะไรอ่ะ
นั่นน่ะนั่นน่ะ
ชิบหายละไอ้เหี้ย
เหี้ยมันเห็นเราแล้ว บอกให้ดูข้างๆชิบหายแล้ว มันยิงเลย โอ้โหที่มัน
แป๊บนะแป๊บนะ
ขอเอากล้องส่องดูได้ไหมเนี่ย ใครวะน่ะ โหยฮะ อุ้ยมันยิงใครโอ้โหมันมันยิงแบบฆ่าคนเป็นว่าเล่นเลยคุณจี
ใช่เหรอ
เออ มันกดหมด magazine อ่ะ
คุณฮิโร่มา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  บอกน้องไว้ละ
ไอ้เหี้ยมันโหดมันโหดจัด
ฮิโร่เตรียมปืนเลยมีเกราะไหม
เอาดี มีตัวเดียว เราจะบวกเลยเหรอเอาดี
ไม่ไม่ไม่ขึ้นขึ้นขึ้นไปเลยที่มันไม่รู้ดีกว่า
โอเคหาลายขึ้นเรือโดยที่มันไม่รู้ดีกว่าแล้วค่อยเก็บไล่เก็บมันอ่ะ
ล่อไป ตรงนี้แหละที่ผมบอกอะที่มันจับไอ้ล้นซ่าไปอะ ขอให้ใช่เถอะวะ
อันนี้แค่แค่ส่วนหนึ่งใช่ไหม คงไม่ทั้งหมดหรอกมั้งตรงเนี้ย
ใช่
น่าจะแค่ส่วนหนึ่งคือตรงบันไดนี้ผมว่าขึ้นได้นะเราก็เดินเท้าไปน่ะ
ไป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 
ผมไม่ล็อกรถนะมีปัญหาอะไรก็วิ่งถ้าเกิดว่าผมไม่รอดนะคนจีรอดอ่ะขับรถหนีไปเลย เดี๋ยวต้องเคลียร์ซอมบี้ก่อน เฮ้ยเหี้ยมันเล็งกูแล้ว
ฮีโร่ขึ้นมาฮีโร่ขึ้นมา
มันเห็นเราแล้วนะคุณเอ็มจีผมบอกแค่นี้แหละ
ได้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 โอเคโอเค
มันรู้แล้ว
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ผมต้องเคลียร์ซอมบี้ก่อน เฮ้ย เล็งไว้ประทับบ่าไว้ประทับบ่าไว้ ผมเห็นสองคนอ่ะมันยังต่ำ เย้ยรอบนี้กูมีปืนนะ นั่นไง อุ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ชิบหายแล้วคุณฮีโร่ชิบหายละ เฮ้ยกำลังเสริมกำลังเสริมพี่เจโจรพี่เจโจร ตรงเลเวลล่างเลยเลเวลล่างเลย
ไปไหนแล้ววะ
โดมันหายมันหาย
หายไปแล้ววะ ข้างล่างปะข้างล่างข้างล่าง
ลงเลยลงเลย มันอยู่กันสองคนเอ้า
ยิงไม่ถึงไอ้ห่านี่ไอ้รถมันอะ ปืนเราไม่ไกลอ่ะ โหปืนมันปืนกลเลยเหรอ เพิ่มจียิงกดให้ผมนะ อุ้ยเอ้า